กราบสวัสดีสำบายดีเด้อพี่น้องป้องปายเบิดสู่คู่สุคนเด้อจ้ายินดีต้อนรับสู่ช่องน้องโยสาวลาวใต้นะคะน้องพบพอกับน้องโยคือเก่าจ้าเช่นเก่าเช่นเดิมนะคะ พี่น้อง ก่อนอื่นนะคะน้องโยก็ ขอเป็นกำลังแรงใจนะคะให้ สงครามอิสราเอลนะคะให้ผ่านพ้นไปไวๆเด้อพี่น้องแล้วก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจนะคะให้พี่น้องแรงงานชาวไทยที่อยู่อิสราเอลนะคะขอให้แต่ละคนนะคะ ปลอดภัยนะคะจาก สงครามในครั้งนี้ด้วยเถิดนะคะพี่น้อง แล้วก็นะคะพี่น้องกาวันนี้ก็ยุเองนะคะจะมานำเสนอเรื่องราวที่น่ารักนะคะที่หนุ่มอิสราเอลคนหนึ่งนะคะชื่อว่านะคะอิสราเอลนะคะที่ชื่อว่าดานี่ส้มแบ้นะคะซึ่งก็เป็นหนุ่มอิสราเอลที่นะคะพูดภาษาไทยได้นะคะแล้วก็และที่สำคัญนะพี่น้องก็คือเอาสินค้าไทยนะคะมาขายให้แรงงานไทยที่อยู่อิสราเอลนะคะก็เป็นคลิปที่เมื่อประมาณหนึ่งปีที่แล้วนะคะพี่น้องก่อนอื่นน้องโยก็ขออนุญาตเจ้าของสองเด้อพี่น้องน้องโยจะวาง ลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะพี่น้องก็ขออนุญาตเพิ่นเนาะค่ะเนาะนะคะพี่น้องขนาดประเทศเขาอ่ะเป็นประเทศยุโรปอเมริกาเนาะค่ะเนาะเวลาเขามาไทยอย่างเงี้ยเขาก็ซื้อสินค้าไทยกลับประเทศนะอย่างเช่นอยู่แถว บิ๊กซีนะคะที่ใกล้กับตรงข้ามกับเซ็นทรัลเวิลด์เนาะค่ะเนาะก็จะมียูทูบเบอร์หลายช่องเลยนะที่ไปรีวิวแล้วก็จะเห็นนะคะนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยเวลามาเที่ยวประเทศไทยอ่ะจะซื้อสินค้าไทยนะคะกลับไปที่บ้านเขานะคะไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้นะคะพี่น้องซึ่งยุเองอ่ะก็เคยไปเดินนะที่บิ๊กซีนะคะตรงราชดำริเนาะค่ะเนาะ ส่วนใหญ่นะเป็นสินค้าที่แบบว่า พวกทุเรียนอบแห้งนะพี่น้องมีเยอะมากนะคะที่เป็นของที่แบบอบแห้งคุณภาพดีๆนะที่เข้ามาขายแล้วก็มีลูกค้านะคะนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้ามาเที่ยวแล้วเขาก็ มากินสินค้าไทยกินอาหารไทยอย่างนี้เขาก็ บางอย่างเขาก็แบบซื้อกลับบ้านเขาไปฝากพี่ฝากน้องนะคะนี่แหละคืออิทธิพลนะคะของสินค้าไทยนะคะที่ทั่วโลกเขายอมรับนะคะเพราะฉะนั้นนะคะการที่หนุ่มลาวออกมาพูดว่า ห้ามคนลาวกินสินค้าไทยใส่สินค้าไทยปฏิโทเว้าก็เว้าซ้ำบ้านเจ้าของนี่มีสินค้าระดับพรีเมียมขนาดนั้นนะที่จะมาให้คนเขาทานนะคะ มารีเอ็กซันนะคะคลิป หนุ่มอิสราเอลนะคะพูดไทยแล้วก็ขายสินค้าไทยมาดูกันเลยค่ะ นี่แหละนะพี่น้องคืออิทธิพลของสินค้าไทยนะคะ สินค้าเขามันดีพี่น้องนะคะ ขนาดอันนี้ก็แมนอยู่ดอกค่ะว่าเขาเป็นคนไทยไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่เมืองอ่าอิสราเอลนะคะเนาะเขาก็ต้องอยากใส่สินค้าบ้านเขาก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่พี่น้องแต่มันก็บ่ได้ อ่าเขาเรียกจังใดอ่ะ ก็คืออย่างที่บอกแหละพี่น้องก็คือคนลาวนั่นแหละพี่น้องนะ
คนคนอิสราเอล
มาแล้วครับมาแล้วกับเขามาแล้ว
ก็ได้ยี่สิบสามรูปีสี่บาทอยู่ใส่
มาแล้วมาแล้วพี่น้อง
อยู่ใส่สี่บาทลูกพี่โอ้ยอันนี้อันนี้เห็นอยู่วิดีโอ
เออ
เฟซบุ๊กดีมากๆอิลี่ลูกพี่อิลี่อิลี่ข้าผมลูกพี่ใหญ่
ไปอีกแล้ว
ไป
อิหยัง
โอ้โห
คุณอยู่คนแถม
ใจดีมาก
แถมโอ้แถมอีกแล้วโอ้ย
วิสกี้อิลี่ลูกพี่ปัญหา ประตูปิดบ่เปิด อะไรตอนนี้มา
อ่า
เอ้บ้านไทยแลนด์นอนโอเคบ่
อ่า โอเค
บ่มีปัญหา
โอ้ยปัญหาเดี๋ยวเปิดให้
ดันนี้มาอยู่บ้านบ่มีปัญหากินไก่สี่ตัวนี่สามตัว
เขาเขาสอบนี่เขาสอบละพันหาครับพี่น้องเขาละพันหานะครับ
มีน้ำตาลสามตัว มี
พวกนี้สิบห้าสิบห้ากับร้อยห้าสิบครับนี่
ปลานิน มีกุ้งกุ้งนก
อันนี้ก็สิบห้ากับร้อยห้าสิบของของหวาน
กูจะเอากุ้งนกนี่
โอ้ มีแต่ของไทยทั้งนั้นเลยค่ะพี่น้อง
ยุนี่ก็สิบห้าสิบห้าหมดครับนี่ช่วงนี้ก็ขวดละร้อยห้าสิบห้าสิบบาทหมดนี่
เต้
นี่ซอสปลาเขียวก็ร้อยห้าสิบบาทพี่น้อง
นี่นี่
โอ้แม่
เบอร์โดดันนี่โอโลศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดหนึ่งเก้าสามสามเจ็ดสี่ กูจะเอาสปีกดันนี่
อืม
อ่า
อย่าลืมมีเราชอบดีมากๆลูกพี่แกน้อยคารันตีลูกพี่
ขนาดถุงก็เป็นภาษาไทยนะคะ
โอเค
อิลี่การันตี
การันตี
คนคนอิสราเอล
มาแล้วครับมาแล้วกับเขามาแล้ว
วันศุกร์วันศุกร์
มาแล้วครับคนเก่าคนเดิม
ประตูประตูปิด
โอ้ใจดีมาก
ประตูปิด <laughs> วันศุกร์วันศุกร์
วันศุกร์ครับ
วันศุกร์
วันศุกร์ตอนนี้มีอิสราเอล speak ชบาตวันเสาร์
อ่า
speak ชบาต
อ่า
วันศุกร์มูเลนมีปัญหา ประตูปิดบ่เปิด อะไรตอนนี้มา
อ่า
เอ้บ้านไทยแลนด์นอนโอเคบ่
อ่า โอเค
บ่มีปัญหา
โอ้ยปัญหาเดี๋ยวเปิดให้
ดันนี้มาอยู่บ้านบ่มีปัญหาดันนี้ตอนนี้ไปเอ่อปั๊มไก่ฟินิชพายุ
เอาสวัสดีสวัสดี
เอ้ย
เอฟ ซี แน่นี่
สวัสดีไหมสุกิโอ
เฮ้ยคนคือคนคือเบื้องหลายแท้เบื้องเดียดดานี่นี่
แมนบ่แมนแมนมีคนไลน์ speak เออดันนี้อันนี้เห็นอยู่วิดีโอ
เออ
เฟซบุ๊กดีมากๆอิลี่ลูกพี่อิลี่อิลี่ข้าผมลูกพี่ใหญ่
ไปอีกแล้ว
ไป
อิหยัง
คุณอยู่คนแถม
แถมโอ้แถมอีกแล้วโอ้ยเอาเอา
วิสกี้อิลี่ลูกพี่ อยู่ดีมากๆคุณดันนี่วิดีโอนี่คน
แถมอีกแล้วเอา
ขอบคุณหลายขอบคุณหลาย
แถม ข้าผมลูกพี่ดันนี่ดีบ่
ดีดีดี
บ่กินเดียวแม่นบ่
บ่กินเหนียว
ข้าผมลูกพี่ใหญ่
เออ
บ่มีปัญหา
อามาอามามัวหน่อยหนึ่งอามา
งัวหน่อยนึง
มัวหนึ่งมัวมัวหน่อยอามาดันนี่กินบ่มีปัญหา ใช่ไหม
ให้ของให้ให้
บาทห้าร้อยหกสิบเจ็ดลูกพี่ใหญ่
นั่นของแถมทุกเดือนครับเพราะว่าแกว่าคนโทรหาแกหลายหลายว่าเห็นอยู่ในคลิปครับ
อ่านะแม่เอ
พี่น้องเห็นอยู่ในคลิปคนไทยเห็นโทรหาหลาย
็ม ห้าร้อยหกสิบเจ็ดขอบคุณครับลูกพี่
ไม่ได้ไปราคาจังได
ใจหกร้อย ตอนเท่าไหร่ตอนสามสิบสาม
เอาเก้าเบิ้งไม่เก้าอันไหน
ตอนสาม
อันใดสี่เก้า
สามสิบครับสี่
เจอละ
บาท หาเร็วลูกพี่ใหญ่
เก้าเก้า
อืม
เก้า
มาหาถึงที่เลยพี่น้อง
เก้ามีร้อยสิบแปดสุกิโออีกห้าร้อยทอน
โอ้ร้อยสิบแปดเออแม่นอยู่ดอกเนี่ย
อีกสิบห้าอีกร้อยสี่สิบห้า เจ็ดร้อยแปดสิบเอออามาแปดร้อยบ่เลยบ่เออ
เอ้ย <laughs> มีปัญหาอีกแล้วครับ
บ่มีปัญหา ครับผมลูกพี่ใหญ่คุณหนัวมากเลย
นี่ครับใจหนีใจสินเดือนก้อนครับ
การสองร้อยเก้าสิบสามลูกพี่ สองร้อย
เออ
นี่
อันใดแชมพูไหนบ่แชมพูมา
สองร้อยกับอามาสามบาท
สามบาทหรือเจ็ดบาท
นี่นะครับไล่ซื้อเอกสารต่างๆโอ้ครับพี่น้องรถมาฮอดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวห้าหกเจ็ด เจ็ดเจ็ดบาทจะทอนมาผมร้อย
พ่อว่าล่ะ
ไม่บอกพออยู่
เออ
โอ้เออครับ
หาเงินเหรียญน่ะมัน
เงินเหรียญกัน
สองร้อย สองร้อยเก้าสิบสาม
เจ็ดร้อยแปดสิบบ่บ่ละบาท
แลนเขามาฮอดหมองห้องเลยครับกับเขากับน้ำรถกับเขานี่ครับ
ใจกันนี่ สี่ร้อยเจ็ด
นี่กับฟาร์มอยู่ใกล้ๆกันนะครับนี่ นะครับแลนมาฮอดหมองเลย
โอ้ยยูร้อยสิบสี่ตอนนี้สปีกิวอามาสามบาท
ฮะ
บ่มีปัญหาบ่มีปัญหา
ถอนมาร้อยหนึ่งแล้วโอ้ยแถมรถสำ
แถมรถไม่ปัญหาหรอก
โย
ไหนสำหนึ่งโอ้ยโอ้ยผมมักจังซี่แหละครับ
คุณอยู่อีกคุณอยู่อีก ร้อย ร้อยสิบสี่ลูกพี่กัน
ครับ
ขอบคุณครับลูกพี่
ขอบคุณครับ
นี่เห็นลูกพี่หาเร็ว
เออหาแล้ว
ครับผม
ขอบคุณครับลูกพี่ใหญ่ ผู้ดาวใจ
เก้าเก้า
เก้าเจ็ดร้อยแปดสิบครับ อู้พี่อยู่กันไหน ยานี่บัตรยานศูนย์เก้า เออศูนย์เก้ามันยากระโดดลูกพี่บอดี บัตรยานตันนี่นัมเบอร์วันลูกพี่คุณยืนร้อยสี่สิบบาทสปีกไทยแลนด์ไหน
เออ ขึ้นกับว่าพี่วะ
รู้ป่ะ
คาคาคามันจะเลื่อมเลยเหรอ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดสิบ
เห็นแล้วครับพ่อใจของใจยังหล่ะขึ้นทั้งรถที่เขาครับ
เก้าขอบคุณครับสุกิโอ
ของหลาย
นี่ ครับ
อืม เดี๋ยวให้เพ่นผ้าขึ้นในเบื้องของหมดรถน้ำครับดานี่ จ่ายเงินเงินก้อนครับ
เอ้ยผู้ได้เอา
ไอ้ดาเจ
ผู้ได้ใช้ตัวนี้
เย่
เช่สี่ร้อยขอบคุณครับลูกพี่ใหญ่อุ้ยไทยแลนด์โยนาธานดีมากๆลูกพี่นี่
โอ้ยเอาลูกลูกจะเอา
ไทยแลนด์โยนาธานเส้นลายใจดี
เออเส้นหลายใจดี
บอสปีก บอสปีกดันนี่มามิเกลมามิเกลอุ้ยดีมากๆสู้ สวัสดีครับ
สุแปดร้อย
สู้คู่แปดร้อยเก้าสิบเออ เฮียอยู่
ตีเด้อ
สองร้อยเก้าสิบแม่นบ่ ใช่ตัวไหนสี่ร้อย ครับผม ตอนร้อยสิบบาท
ครับก็เลยของทั้งบนรถบนห้างนี่ครับอยากได้ยิงแล้วเลย
อันนี้หุงเขาเลยนะ
สองร้อยสิบบาท
แล้วนี่
น้ำยังน้ำก๋วยเตี๋ยวบนนะ
เอาละสิบหกลูกพี่สิบหก
สิบบาทไปเลยป่ะ
อยู่ใส่ อยู่ใส่สี่บาทอยู่ใส่ โอ้ย อยู่สมเบ สิบหกบ่ไหล
โอ้ มีครบทุกอย่างเลยค่ะพี่น้อง
เอาบอกเบอร์ดานี่อีกแน่นี่
โยนาธาน
คนถามอีกแล้วเหรอเบอร์นี้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้บวก
เออบวกกัน
วันที่สิบเดือนธันวาครับ
เอา
นี่ไทยแลนด์
พ่อค้าน่ารักมาก
ยิ้มภาพอยู่เลยตอนนี้
ไทยแลนด์ซามัวเอียนเอียน
หมูเหาะ หูจากเดือนท่านว่า
นี่วาเจลินลูกพี่เซมเซมคี
อ่อนพี่น้องเอ้ย
ยิ้ม
มูไดฟินิตอับน้ำ
หมูย่างบ่ล่ะ
อ๋อ
มา
เข้าใจบ่
มาสเลียนเข้าใจว่า
ครับผมเอาละสามสิบบาทนี่กิมกิมนี่
อ่อยพวกนี้ป่ะ อ่อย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 
โอ้ย มีหีเอาบ่
อ่อยอ่อย หอยเสียมเทียม
หอยเซมเซมบ่มีนี่เสียบหลายนี่ดีมาก
เสียบหลายยังไงไม่ได้กิน
ออยออย
บ่ได้กินบ่เออกินบ่ดี
นี่มีอย่างนี้น้ำจิ้มลูกเชียนบ่เนี่ย
นี่นี่น้ำกินนี่น้ำกินเอ่อกระเทียม
สุกี้สุกี้
เอียนเอาสุกี้นี่
อ๋อสุกี้
มีอยู่เอาบ่หนึ่งสองก็ได้ยี่สิบสามลูปีสิบบาทอยู่ใส่อยู่ใส่สิบบาทลูปีโอ้ยมาที่นี่มาที่นี่เห็นเห็นเห็น
อ่ามาที่นี่
ทิ้นหมูมาใหม่ทิ้นหมูเอ้ยทิ้นหมูเซฟไรลูกพี่
เอาปีกไก่
มีดักไก่นี่
ดักไก่
นี่หมู
ปีกไก่กับไป
ตีนไก่
ลิ้นงัวน้ำปลา
ลิ้นงัวมีอยู่ลิ้นงัว
ลิ้นงัวกับปีกไก่มาเด้อเทียนแล้วอันนี้ปีกไก่ปีกไก่
เอาหาไปเลยหาลิ้นง่วแล้วพอดีเอา
เออนี่ลิ้นงัวครับ
ดานี่
โลห้าสิบห้าลูปีห้าสิบห้า
ห้าสิบห้า
ครับผมใหญ่น้อยเส้นเส้นโอโลตินไก่สี่ตัวร้อยประตูสี่ตัวร้อยปัสสาวะสี่ตัวร้อยวันนี้มีหัวหมูสี่สิบห้าหัวหมูดีมากๆลูกพี่มีหมูนี่เดนที่แล้วโอโลแปดสิบบาทเดนนี่โอโลหกสิบห้าก็แล้วบ่
นี่
นี่
ปลาที่
น้ำปลาสามขวดสามห้าลูกพี่สมเบ้นี่น้ำกบเดนนี่โอโลสี่สิบห้าเดนน่าโอโลหกสิบอย่าลืม
เดี๋ยวหน้าขึ้นบ่
ครับกะปิโอโลเก้าห้ามาไหมลูกพี่มาไหมอย่าลืมอย่าลืมมีหมูฟาร์มหลายแห่งลูกพี่มีหมูฟาร์มหลายโอโลร้อยบาท
หมูฟาร์ม
ร้อยบาทเอ้ยบ่เซมเซมเราชอบรวมลูกพี่นี่เราชอบคุณอยู่มาหมูฟาร์มโอโลร้อยสี่สิบน้ำมันเปิดโอโลสามสิบห้าสามปตรอยอย่าลืมอย่าลืมโรตีน้อยโอโลสามห้าอย่าลืมนี่นี่นี่เล็กซอยไม้
เดี๋ยวเลิกในซอยนี่แหละเดือนนี้
เอ้ยนี่โอวัลตินไม้นี่กับข้าวไรลูกพี่
มียังอีกน้ำยาย่อมผม
นี่เห็นลูกพี่
เดือนหน้า
เด็กสุดยอดเซฟไลน์
ของแถมบ่
เซฟ
อ๋อ
พี่อันจอมเบ้
ปีกไก่ปีกไก่เดือนหน้า
พี่อันปีไก่
เดือนหน้าปีก
ปีกปีกมันนะ
ปีกมะฮุงชิคเก้น
น้ำแดง
นี่บ่
อ่าอ่า
มีอยู่
อันนี้ซีถุงไว้บ่เนี่ยกุ้งเนี่ย
สามตัว
แต่ห้างวดวันก็ซีถุงไว้
ใช่ลูกพี่
ฮะนี่นี่
ขนของในรถกับระเบียบดีครับมาม่ามาม่าพี่น้องถามโอ้นี่ครับมาม่าห่อหนึ่งกับสามร้อยห้าสิบกว่าครับ
วันก็ซีถุง
สามตัวร้อยปัสสาวะสี่ตัวร้อยประตูสี่ตัวร้อยตีนไก่สี่ตัวร้อย
เขาเขาสอบนี่เขาสอบละพันหาครับพี่น้องสอบละพันหานะครับ
พี่
พวกนี้สิบห้าสิบห้ากับร้อยห้าสิบครับนี่
พี่กุ้ง
อันนี้ก็สิบห้ากับร้อยห้าสิบของขนมของหวานรุ่นนี้ก็สิบห้าสิบห้าหมดครับนี่ช่วงนี้ก็ขวดละร้อยห้าสิบห้าสิบบาทหมดนี่นี่ซอสปลาเขียวก็ร้อยห้าสิบบาทพี่น้อง
นี่นี่นี่น้อย
อันนี้เท่าไหร่ยี่สิบห้าบ่นี่
นี่บ่
เออว่ายี่สิบห้า
น้อยห้ำน้อยอ่ะง่ายบอก
น้ำมันหอยยี่สิบห้ากับสองร้อยกว่า
เปิดเปิดเปิด
พี่น้องก็ถามว่ามีแจ่วบองบ่ มีหยังนี่ครับ
พี่น้องนะคะ ก็คือแบบพี่น้องคนไทยนะคะเนาะ ที่เพิ่นไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่อ่าอิสราเอลนะคะเนาะ เพิ่นก็อ่าอยากใช้สินค้าบ้านเพิ่นเองนะพี่น้อง เพราะว่าสินค้าบ้านเพิ่นน่ะ มันมีคุณภาพพี่น้องนะคะ มันมีคุณภาพแล้วก็โดยความที่แบบว่าเฮาใช้มาแต่น้อยจนใหญ่เนาะค่ะเนาะ เฮาก็แบบชินนะคะ ในการที่ใช้สินค้าแบบนี้นะคะ ค่ะของบ้านเฮาอะนะพี่น้อง อย่างเช่นคนลาวคือกันเด้อพี่น้อง คนลาวหลายๆคนเกือบทั่วประเทศเลยก็ว่าได้นะ เออ อ่าอย่างส่วนใหญ่น่ะเขาก็ใช้สินค้าไทยเด้พี่น้อง เพราะว่าเขาอ่าอยู่ที่ความเคยชินนะคะ แล้วก็เพราะว่าสินค้าไทยนี่มีคุณภาพนะคะ แล้วก็อ่าดีหลายๆอย่างนะพี่น้อง มันคืออย่างเช่นเนาะน้องโยนะเคยใช้สินค้าลาวนะ เป็นแฟบเนาะค่ะเนาะ กะถ้าเทียบกับสินค้าไทยบ่ถ้าเทียบกับแฟบไทยกะแตกต่างกันหลายพี่น้อง เพราะว่าแฟบอ่าของลาวนี่สมมุติว่าใส่อ่าเท่ากันนะปริมาณเท่ากันนะพี่น้อง แต่ว่าเวลาเฮามาซักมาหยังมันกะเอยบ่บ่อยากโอเคนะพี่น้องนะอันนี้อันนี้เว้าความจริงเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าคือแฟบอยู่ไทยนี่มันอ่าฟองก็หลายแล้วก็กลิ่นก็หอมแล้วก็ซักผ้าก็สะอาดนะนะพี่น้องนะก็นี่แหละก็คือเหตุผลที่คนลาวนะคะ ถึงจะบอกว่าห้ามใช้สินค้าไทยห้ามพูดไทยก็ห้ามไม่ได้นะคะ แล้วก็คือเป็นสิทธิส่วนบุคคลนะคะ จะให้ได้ตามใจเจ้ามันก็ไม่ได้ค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ โอเคนะคะ พี่น้องคลิปนี้ก็น้องโยเก็บภาพบรรยากาศน่ารักนะคะ ที่หนุ่มอิสราเอลนะคะ พูดภาษาไทยแล้วก็เอาสินค้าไทยมาขายนะนั่นเองนะคะ พี่น้องค่ะอ่าคลิปนี้กะบ่มีหยังหลายนะคะ พี่น้องกะเดี๋ยวพบกับน้องโยใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะ